ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับแซ่บตะลอนมาที่ หน้าวัดป่าสารวันนะครับนี่ตรงเซเว่นนะ ตอนนี้จะเป็นกศน.โคราชนะครับเดี๋ยววันนี้พามาชิมเจ้าเก่าเจ้าประจำ ของผมเองนะครับเคยมาทำแกเมื่อสัก3 ปีที่แล้ว นะ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ นี่โกตะนะครับโกตะเองเจ้าเก่าเจ้าประจำ กำลังทำ หายดีแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอะไรเมนูอะไรต้มเลือดนะฮะ
ต้มเลือดหมูครับ
ต้มเลือดหมูบางคนก็เรียกเกาเหลาเลือดหมูต้มเลือดหมูได้หมดนะครับได้หมดได้หมดได้หมด
ได้
นะฮะ นี่ นะพี่ๆก็ทักทายมา ดวงตาหายดีอย่างนะ ครับก็ขายนี่ ขายมาหลายปีแล้วนะตรงนี้ นี่ดูวัตถุดิบแกนะฮะ แกก็ตั้งร้านใหม่ทุกวันฮะเก็บร้านเก็บทุกวัน เก็บตั้งใหม่เก็บตั้งใหม่นะดู มีหลายอย่างเลยนะครับ มีไส้มีตับมีอะไร มีอะไรบ้างเนี่ยต้มเลือดกับข้าวต้มนะครับ
ครับ
นะครับ นี่ดูดิผักจิงจูฉ่ายนะอันนี้จิงจูฉ่ายรสชาติที่นี่อร่อยมากครับบอกเลยว่าน้ำซุปอร่อยมาก นะ ผมนี่มาชิมประจำเลย นะครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
ตี 5:30
ตี 5:30
ถึง 10 โมงเช้าครับผม
10 โมงเช้านะ
ครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5:30 ถึง 10 โมงเช้า
ครับผมเชิญนั่งเลยครับ
นะครับ
แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่ง
ได้ครับ
นี่มา อันนี้ก็ งวดที่แล้วทำมาสัก3 ปีเห็นจะได้นะฮะ แกก็จะมีโต๊ะนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะมีโต๊ะนั่งข้างหลัง ติดรั้วกศน.เลยฮะติดรั้วกศน.เลย นี่นะครับ นะใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรส อยากจะมาลองลิ้มชิมรสก็มาได้เลยครับนี่โกตะนี่โกตะ มีข้าวต้มเลือดหมู <laughs> มีต้มเลือดหมูกับข้าวต้มแหมมีข้าวต้มเลือดหมูก็รวมกันเป็นข้าวต้มเลือดหมูเลย นะ
อะไรคะ
ฝั่งโน้นจะมีน้องๆขาย อะไรนะหมูปิ้งนะหมูปิ้งเจ้านี้ก็อร่อยนะเดี๋ยวโผล่ไปเซิร์ฟกันหน่อย บางทีใครมากิน
มีอะไรคะ
ต้มเลือดนะครับ
แล้วก็ต้มเลือดหมู
ก็จะแวะไปกินหมูปิ้งได้ด้วยนะ
ไม่ของยาวข้าวต้มหนึ่งถุงครับ
นู่นน่ะมาหมูปิ้ง
ของยาวข้าวต้ม
นี่ ขายคู่กันเลยนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่เนาะ
40 บาทครับ
40 บาทนะครับ แต่ผมกินทีไรผมกินเยอะทุกทีเลยผมชอบกินใส่ไข่นะ <laughs> ของมันแซ่บเนาะ นี่ วัตถุดิบใหม่สดสะอาดนะฮะใครอยากจะมาลองลิ้มรสก็มาได้เลยที่นี่นะครับ
ไม่เอาของแช่มาขายครับ
ไม่เอาของแช่มาขาย
ครับ ไม่มีของหยุดเลยครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่เลยตุดจีนไม่มี
ครับไม่มีครับ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่เอาของฟิตมาขายครับ
อ๋อไม่เอาของฟิตครับเอาสดๆใหม่ๆทำใหม่ทุกวันนะฮะ
ครับ
นะครับหยิบมาได้เลยที่นะกศน.อำเภอเมืองเรานี่เองนะครับ นี่
เรามีข้าวเปล่าอีกไหมลูก
สดใหม่ทุกวันนะฮะ
รู้หัวโต๊ะ
เดี๋ยวต้มใหม่ทุกวัน
เกาเหลาพิเศษครับ
ดูนะครับ
ข้าวถ้วยหนึ่งครับ ครับผม
เดี๋ยวยังไม่ถึงตาผมเดี๋ยวผมรอถึงตาผมก่อนผมไม่รีบ
ใส่ไข่มาด้วยนะคะ
ได้เลยครับผม
โอ้มีใส่ไข่
ตัวเราพิเศษใส่ไข่
กินเหมือนผมเลยเนี่ยเดี๋ยวเจอเมนูผม
ข้าวเปล่าหนึ่ง
<laughs> เมื่อกี้คุณป้าถามหลวงพ่อ หายดียังหายดีแล้วฮะ เมื่อเช้าก็บิณฑบาตอยู่ผมเจอกัน2-3 วันแล้ว
ได้เลยครับพี่เชิญนั่งเลยครับผม
โอ้โห ขายดีครับ
ช่วยมาตอกไข่ให้
ที่นี่ขายดีแกบอกว่าจะให้
จ้า
เอาเราข้าวเปล่า
ต่อโต๊ะไปถึงนู่นเลยหน้าประตูนั้นแกก็ไม่เอาแกกลัวเหนื่อย <laughs> โกตะนะฮะโกตะและแป๊บอ้าว
ครับผม
เนี่ยน้ำซุปก็หอมครับอร่อยนี่3 ปีทำคลิปทีฮะ บางทีก็ไปอยู่ในแฟนเพจบ้างอะไรบ้างฮะ แต่ใน YouTube เนี่ยจำได้ว่า3 ปีผ่านไปเจอดูเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยว
ต้มพี่ยาวลูก
ครับผม
เจอแต่ตังแล้ว
นี่มีไข่ลวกมีไข่อะไรนะบางคนก็ใส่
เราข้าวเปล่าอยู่ที่ โต๊ะ
กับข้าวต้มบางคนก็ใส่กับ เกาเหลานะครับผมก็ใส่กับเกาเหลา
เป็นไงหนาวไหมคะไปเยี่ยมตลาดมาหรือ
หนาวสิ
ผมว่าชุด
ยังวันนี้พี่ไม่ไปตลาดเลย
ไปมาแล้ว
อะไรนะพิเศษแล้ว
ต้องไป
ก็คนก็
ก็
สายๆ
เดินเยอะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่
พิเศษแต่นี่มีห่อกลับด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แกยังไม่รับแก๊ปใช่ไหม
โทษนะคะ
ได้เลยครับ
เอามาที่บ้านให้พี่ยาวเอง
ตอนนี้ยังไม่รับแก๊ปใช่ไหมยังไม่รับนะ
มาที่บ้านพี่ยาวเอง
ครับผม
ของใครวะเนี่ย
ของพี่ตักข้าวเปล่าแล้วยังเหลือเกาเหลา
จ้าจ้า เดี๋ยวเกาเหลาถ้วยหนึ่งเนาะ
มันเยอะไหมขนาด
อันนี้ของใครวะเนี่ย
ก็เยอะอยู่แต่เมื่อวานหน่อยน้อย
ใช่ของพี่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหมเมื่อวานแทบจะไม่มีเนาะ
ไม่ใช่ครับพี่เอา
โอ้รักคิวเหรอ
พี่ไปแป๊บเดียวหรือเปล่า
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยอกหยอกหยอกให้เขาไปก่อนไม่เป็นไร
ไปก่อนไปแต่เช้า
ไม่รีบไม่รีบ
ครับ ไปแล้วครับ
นี่มาดูชอบดูวัตถุดิบนะดูวัตถุดิบ
ครับขอบคุณนะครับ
จิงจูฉ่ายใหม่ๆสดๆนะครับ ต้มเนี่ยขายตั้งแต่ 5:30 เลยฮะ มากินได้ละ
10 โมงเช้าก็หมดแล้วครับ
10 โมงเช้าหมดครับหมด ขายดีจริงๆนะรับงานนอกก็มีนะฮะมีรับงานนอกด้วยนะครับใครอยากจะ ไปรับ เหมาไปทำนู่นนี่ ไปแจกไปอะไรมาได้เลยนะครับ แม่งเอ้ยเสียงรถเนี่ยกูนี่แม่ง โอ้ฟังคุยไปไม่รู้เรื่องเลย เสียงรถมึงเนี่ยเอามาต่อ อ้าว เดี๋ยวต้อง โกต้าต้องบอกเบอร์โทรหน่อยต้องบอกเบอร์โทรหน่อย
080ครับผม
080นะครับ
939ครับ
939
2725
2725นะครับ 0809392725ไอเวนเอาใหม่
ครับ
0809392725
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงคลิปนะครับเผื่อใครสนใจเหมาไปโน่นนี่นั่นไปได้เลยนะครับโรงทานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมีงานวิ่งอะไรก็ไปมาคุยมาโทรมาคุยกันได้นะครับ
ตอนนี้ ติดต่อของพี่ ของจานแซ่บครับ
ติดต่อที่โกตะได้เลยนะฮะโกตะแลบแป๊บนะฮะ นั่นไงคุยไปคุยมาเต็มเปี้ย จะมีที่นั่งไหมล่ะทีเนี้ย
นี่ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้คนอื่นเขาเนี่ยผมไม่เรียก
นี่ในของพี่นี่แหละ
เอาของพี่ไปอันนี้ แกรู้ว่าผมกินประจำนี่
ครับ
นี่เมนูของผมนี่นะฮะ
เน้นไส้
ไส้แตกเลยดีนะไม่มีไส้แห้งแห้
เน้นไส้ครับผม
นี่เมนูผมบอกให้เลย นะพิเศษไส้ แล้วก็ไข่ 2 ฟองไหมรู้
ไข่สองครับ
กินประจำแต่ลงบ่อยๆไม่ได้ดูกลัวคนเบื่อ <laughs> ลงบ่อยไม่ได้กลัวคนเบื่อ นี่แหละเมนูของผมดูนะครับ เอาบอกไปว่าเมนูเนี้ยจานนี้เท่าไหร่
56 64 บาท
64 บาทนะครับไข่ฟองละ7 บาท
ครับผม
นี่ดูนะครับ เอาใครอยากจะมาลองนี่มาได้เลยนะครับ
ครับผม
ตี 5:30 ถึง 10 โมงเช้านะครับอยู่หน้ากศน.ตรงนี้นะครับ
ครับผมมาหลัง10 โมงหมดนะครับ
10 โมงหมดครับ ไม่ทันละ 10 โมง 1 นาทีไม่มีละ
ครับผมเก็บ10 โมงครับ
ช่วงนี้ยังดีหน่อยอากาศมันหนาวๆเนาะ
ครับ
ยังพอแบบ
ทานได้ครับ
เนี่ยหมดทุกวันนะฮะ
เออ
เกลี้ยงเลยขายดีมาก
เลือดหมดนะครับ จะใส่หมู
นี่ อะไรก็ได้เอาเท่าที่สบายใจแล้ว
ครับผม
โอ้โห สบายใจมากเลยพี่
นี่
ครับผม
รวดนี่จานของผมเองนี่ของเขาเอง
แต่น่าจะอยู่กับพี่กบ
ตรงไหนวะ เอาไปอยู่นั่งอยู่กับคุณป้ากันแหละไม่เป็นไร นอกจากมีอันนี้ก็ยังมีนี่นะครับตรงมุมนี้ก็ยังมีขายหมูปิ้งนี่หมูปิ้งแซ่บๆนี่มาทางนี้นะ
45 45 นะ
บางทีอยากจะกินเกาเหลาเลือดหมูอยากจะมากินหมูปิ้งมาได้เลยนะครับเจ้านี้อร่อยมากหมูปิ้งนมสดนะครับ
โอเคค่ะ
เนี่ยคนเพียบเลยดูคนเพียบ
เอาไม้หนึ่งคน
เดี๋ยวไปดูจานเราดีกว่า เนี่ยดูคน นี่ชามของผม นี่ ไม่เอาฮะ อ้าวเดี๋ยว วันนี้ไปก่อนครับเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ